อายกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map นะคะที่มีชื่อว่า Anime World Tower Defense นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแค่ของเรากันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะ ใช่แล้วค่ะก็คือตอนนี้เนี่ยทางแบบ Anime World Tower Defense เขาได้มีการอัปเดตนะคะเป็นเวอร์ชัน 3.95 คือแบบนี้เนี่ยนานๆทีจะอัปเดตเนาะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองดูว่าเขามีอัปเดตอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เหมือนจะมีระบบ skin ให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาสุ่มกันได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะในตอนนี้แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยคือเรามีจิ๊กซอว์อยู่ประมาณ 6,200 ก็คือน่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปสุ่มหาตัวที่ยังไม่มีกันต่อนะคะจากคลิปที่แล้วก็คือยังไม่ได้โคคุชิโบเลยแล้วก็เหมือนจะมีตัวใหม่แต่เรามาลองดูกันนะคะว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าส่วนอัปเดตเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยนะคะจะมี Dungeon Idol Concert หรือว่ามาจากเรื่องอนิเมะเรื่องเกิดใหม่เป็นเรื่องโอชินะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปแล้วแวบๆคือบอกเลยว่ายังไม่ผ่านนะคะแค่ด่านแรกก็คือไม่ผ่านก็อาจจะต้องไปหาวิธีนะคะในการผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าในการที่จะได้สุ่ม skin เนี่ยคือต้องผ่านไอ้เจ้าตัว Dungeon Tips ของโอชิก่อนนะคะคือมันยากนะถ้าลงคนเดียวอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูที่กาชากันก่อนในส่วนของระบบกาชาเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปนะคะให้ดูดียิ่งขึ้นอย่างแรกเลยคือ Standard กาชาหรือว่าการสุ่มกาชาแบบปกติซึ่งจะสามารถเลือกได้อยู่ด้วยกันประมาณ4หมวดเหมือนเดิมส่วนตัวใหม่ที่เขาได้ add เข้ามาจะอยู่ในหมวด Ultimate Warrior นะคะตรงนี้ก็คือกดตรงนี้คลิก here rate drop จะมีอยู่โคชิโบที่เรายังไม่ได้แล้วก็มีตัวใหม่ตัวนี้ซึ่งไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยมาจากเรื่องอะไรใครรู้บอกได้นะคะตัวที่ใส่หน้ากากสีดำตัวนี้เนี่ยแล้วก็จะมีเป็น100 roll การันตี UR นะคะ200 roll การันตี LR คือมันดีมากๆนะคะสุ่ม200 ครั้งการันตี LR คือมันเจ๋งแล้วก็จะมีตัวการสุ่มบอกตรงนี้อยู่ก็คือจะสามารถดูได้ว่าเราสุ่มไปเท่าไหร่สุ่มแบบ10สุ่มแบบ10 ครั้งเนี่ย save ไป 10% เลยนะคะส่วนต่อไปคือ skin กาชาหรือว่าการสุ่ม skin อันนี้น่าจะเป็นระบบใหม่นะคะที่ทำการ add เข้ามาจะมีอยู่ให้เลือกอยู่2แบบก็คือ Idol Skin Banner กับ No Skin No Life Idol Skin Banner เนี่ยมาจากเรื่องน่าจะมาจากเรื่องเกิดใหม่เป็นเรื่องโอชิเหมือนกันซึ่งถ้าทุกคนสังเกตตรงนี้เนี่ยจะมี skin ของตัวละครอนิเมะหลายๆเรื่องนะคะมาอยู่ในนี้รวมกันซึ่งก็จะมีระดับตั้งแต่ CR SR UR แล้วก็ LR เหมือนเดิมเลยนะคะประมาณนี้นี่โอ้โหบอกเลยนะคะว่า skin LR เนี่ยคือสวยงามมากๆค่ะนี่มีประมาณนี้มีคุณเรงโกคูด้วยนะใส่ชุดทำไมมันเป็นสีชมพูอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันมีหลายตัวมากๆส่วน No Skin No Life ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาจากเรื่อง No Game No Life นะคะอนิเมะซึ่งก็มี skin แบบนี้ด้วยเหมือนกันอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเฟรดดี้ป้าจาก Five Nights at Freddy's หรือเปล่ามีคีเปอร์นะคะมีโกคูแบล็กใช่ไหมตัวนี้แล้วคือมีอีกหลายๆตัวเนี่ยที่สามารถไปสุ่มได้แต่ว่าในการสุ่มตรงนี้เนี่ยจะต้องไปลง raid dungeon ของโอชิก่อนค่ะเพราะว่ามันจะใช้ค่าที่มันออกแนวเป็นแบบตัว gift หรือตัวรูปกระต่ายตรงนี้นะคะในการสุ่มซึ่งสุ่ม1ครั้งเนี่ยใช้300สุ่มแบบ10ครั้งเนี่ยใช้ 2,700 ซึ่งเราเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาวิธีในการสุ่มมาก่อนนะคะว่าสุ่มยังไงอะไรยังไงนะคะในการลง dungeon เนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนหน้าต่าง GUI ไปเล็กน้อยถ้าทุกคนสังเกตทางด้านฝั่งซ้ายนะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาตัวละครกันเลยดีกว่าตัวที่เรายังขาดนะคะก็คือหมวดนี้เลย Ultimate LR มีตัวใหม่กับโคคุชิโบเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่าตัว UR LR นี่มีตัวใหม่ๆไหมน่าจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ว่ามีตัวอะไร นี่ตัว Secret SCR ตัวนี้ก็ยังไม่มี ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูซิมีตัวอื่นอีกไหมที่อยู่ในหมวดนี้ มี SCR อีกไหม Rise of เนี่ย มีปะ ตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งโอเค มาเรามาลองสุ่มกันนะคะ ว่าจะมีโอกาสได้ตัวสีชมพูตัวนี้หรือเปล่านะคะ มาเริ่ม 10 ครั้งนะคะ สุ่มตู้นี้นะ เพื่อหาตัวใหม่ไปค่ะทุกคน มาลองดูกันสิแอนิเมชันในการสุ่มเหมือนเดิมนะคะ เปิดมาประเดิมเป็นอิจิโกะโห โอเค เดี๋ยวนะ เสียงดังไปหรือเปล่าขออภัยด้วยนะคะเบาเสียงสักนิดนึงแล้วกัน โอเค ไหนดูสิวิการสุ่มเปลี่ยนไป แต่มันจะใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิม super rare นะคะเมจิกนารุโตะ โอเค โอเค โอเคบลูมาอิโนสุเกะนะคะซาสึเกะ เฮ้ย การสุ่มการดูตัวละครเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอยู่ โอ้ย ถือว่าแจ่มอยู่เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เดี๋ยวนะอันนี้เราสุ่มตู้อะไรวะเนี่ย นี่ไง ตรงปกตินะคะ อันนี้กด skip ได้ใช่ไหมอ่ะก็มีระบบ skip เหมือนเดิม ได้โจทาโร่มานะคะ เราสุ่มตัวนี้อยู่ใช่ไหมโอเค สุ่มตัวนี้อยู่ เหมือนในการสุ่มเนี่ย ตัวละครจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆหรออ๋อตัวละครเนี่ยจะไม่ได้ล็อกแล้วนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวนี้เรามีซ้ำแล้วนะ ตัวนี้ก็คืออาซึนะ skip ไปเลย สีแดงยังไม่ออกนะคะ มีแต่สีเหลือง จัดไปฮะ ตอนนี้สุ่มไป 30 roll นะคะ ไปกันต่อครับผม สุ่มรอบต่อไป มีอะไรอ่ะ มันชื่ออะไรนะที่ใช้พลังไฟอ่ะ ทุกคนจำไม่ได้อาคาอินุ เออ ใช่ใช่ซึ่ง เอ้ย เมื่อกี้ตัว UR ปะลอง skip สิ เบจิต้ามาจิน น่าจะเป็นแบบปกตินะคะ SR แล้วก็สุ่มครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะได้เป็นการันตี UR แล้ว มาฮะ โอ้ไคโดกับลูฟี่ฮะ จังหวะนี้ยังไงครับผมแอนิเมชันจะมีโอกาสได้ตัวสีรุ้งไหม ลองดูสิ มาเป็นดีโอนะคะ โกคูตามด้วยซาสึเกะ อันนี้คือ โอเค อิตาลียูจิ ยังไง ออกมาไหม สีแดงยังไม่เห็น โอเค อูซบมาหนึ่ง ultra rare นะคะบูสมาแล้วเรียบร้อย ออกมาตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะการันตี ต่อไปสุ่มอีก 50 ครั้งจะการันตี UR บวกนะฮะ ไปกันต่อครับผม อุ้ยหมดไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ในการสุ่ม นี่ยังไงสิครับ อย่าเกลือเลยขอร้องแหละ อย่าเกลือออกมาเถอะสีรุ้งลูโห ultra rare โอ้ยมันเหมือนมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเมื่อกี้ ระดับ rare นะคะดีโอ โอเค โอเคทำไมมันเกลือแปลกๆวะเนี่ย rare คิดคิงนะคะดากอนอาร์เรามีแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็มีแล้ว สีแดงออกมา 2 ตัวนะคะ ก็คือเดกุ100%กับดากอนอาร์นะคะโอ้3,501แล้วว่า ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะสีรุ้งยังไม่เห็นสักตัวเลย ไปหมดเร็วเหมือนกันนะทำไปเล่นไปเนี่ย โอเคไป เริ่มฮะ อย่าเกลืออาคาอินุ skill effect ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ยังเป็น super rare เวจิต้ามาจินนะคะ โอเคไหนลอง skip สิ โอ้โห เกลือล้วนนะคะ ออกมาแค่ SR แค่ตัวเดียว ไปกันท่าเราอีกประมาณ 3,500 3,051 เอง มาลองดูกันว่าจะได้ไหม ไปครับทุกคน ขอร้องเถอะนะสีลุง สีลุง สีลุง โอเค โจมตีแบบนี้ไม่น่าออกหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ มาไหนดูซิได้มาเป็น Ultra Rare The Grappler นะคะ น่าจะเป็นชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันโจมตีอะ Common โอเค อิตาดิริโยจิ ยังไงซิซาสึเกะ คนนี้มีหรือยัง เอามีแล้วคนนี้นะคะ อันนี้ได้ซ้ำ โอ้โห ซ้ำรัวๆ ออกสีแดงแค่ตัวเดียวนะคะ อ่ะไปเหลืออีก 2,601 มาดูกันอ่ะไปฮะ โอเค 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 ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ อันนี้คืออะไรอะป่าไม้เหรอ ป่าไม้นี่คือดีไหมเนี่ย rare นะคะ โอเค ได้มาเป็นรินใช่ไหม ยังเกลืออยู่ โซโรนะคะ อันนี้ นี่รัวๆ กดคลิกรัวๆดีโอ เดกุ โอ้โห เกลือล้วนสุดๆ มา ครั้งนี้น่าจะการันตี UR 100%นะคะ มาดูกันว่า UR บวกจะได้ตัวอะไรมา ไป เริ่ม เดี๋ยวดูซิเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปหรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย สีรุ้งออกไหม โอ้โห โจมตีแบบนี้ เออ ยังไงซิกลายเป็นร่างนี้ซะด้วย เอาซิยังไงครับผม จังหวะนี้สู้กัน เออ จังหวะนี้ เออ ชิงชับ ชิงชับพาดูซิว่าสีรุ้งจะออกหรือไม่ ออกหรือไม่ ยังไง เอาละ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการจัดๆเปิดมาประเดิมเป็นลูฟี่นะคะเอาไปไปไปตามด้วยอิโนสุเกะ อันนี้คืออะไรอะไรอาสตาอันนี้ยูจิ โอเค ออกไหม common นะคะ โกโอ้โห โกคูคิด ultra rare โอเค เวจิต้า ออกไหมเอ่ยโอจิโกะ อิจิโกะนะคะ อยู่เฮ้ย burning passion in your heart เดี๋ยวนะ เรามีหรือยังอะคุณเรงโงคุอะทำไมคุ้นๆเหมือนมีแล้วเลยอะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อนสิ หรือว่าคุณเรงโงคุเป็นตัวใหม่เหมือนกัน เออเราต้องกดที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ เราขอดูก่อนสิ unit นะคะ คุ้นๆมากเลยอะเราเคยได้ปะหรือว่าไม่เคย เฮ้ย หรือว่าคุณเรงโงคุเป็นคนใหม่เหรอฮะทุกคนจำไม่ได้อะมัน add มานานหรือยังอะตัวนี้ คุ้นๆว่ามันเหมือนจะมีมานานแล้วนะคุณเรงโงคุเนี่ย เดี๋ยวดูซิดูซิอีกรอบนึงอ๋อตู้กาชาไม่โหลด คุณเรงโงคุน่าจะเป็นตัวเก่านะคะทุกคน Oh my god มันคุ้นมากว่ามันเป็นตัวเก่าแน่ๆ แล้วก็มาสุ่มกันต่อค่ะทุกคน เอาล่ะ ยังไงซิ เป็นไม้แบบนี้ยังไงก็เกลือ 100%อ่ะข้าม นี่ไง เกลือล้วนจริงๆฮะ ไปกันต่อ ใกล้จะหมดแล้วฮะ อีกตึงหนึ่งเท่านั้น ยังไม่ได้โคคุชิโบกับตัวใหม่ ตัวใหม่ใน 0.1%นะ คือมันออกยากมากๆ โอเคไปสุ่ม ดูสิอาคาอินุมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วเป็นเอฟเฟกต์นี้อีกแล้วว่าโอกาสไม่ออกเลยนะคะ แบบนี้ ยังไงข้ามไปเลยละกันนะคะ ตัวใหม่ไม่มีนะตู้นี้ ไปกันต่อ สุ่มได้อีกประมาณรอบนึง โอเค ลองดู เฮ้ย โอ้โห น่าจะไม่ได้ตัวดีแล้วแหละฮะ โอเค สุ่มเหมือนใช้เยอะขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันปกติ อันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน common เรียบร้อยฮะ โอเค ซาสึเกะ นี่ไง common เวจิต้าโซโลต่อนะคะ ตามด้วยลูฟี่ โอเคนะคะ ultra rare จริงๆด้วย เกลือล้วนนะคะ โอเค เราค่อนข้างที่จะเกลือสุดๆ เกลือแบบเกลือจัดๆนะคะ เดี๋ยวดูซิมี quest อะไรให้เราแบบรับได้ไหม <laughs> เพราะว่าในการที่จะรับเนี่ยคือแบบต้องฟาร์มเอานะคะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เนี่ยเรายังขาดตัวโคชิโบกับตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ 0.1% ต้องหาเวลาฟาร์มจริงจังแล้วแหละ แบบนี้ถ้าอยากได้ตัวเพิ่มเติมอะเนาะ โอเคมาเรายังเหลืออีกประมาณ 351 ครั้งนะคะ ตอนนี้เรามีค่า current roll นะคะ การสุ่มอยู่ที่ 130 ถ้าเราสุ่มอีกประมาณ 70 roll เนี่ย ยังไงก็การันตีได้ LR ได้แน่ฮะ แต่ก็สุ่มอีกทีนะว่าจะได้ตัวอะไรมา มาลองสุ่มแบบ 50 ครั้งดูไหม เพราะว่ายังสุ่มได้อีก เรามาสุ่มแบบ 50 ครั้งกันดีกว่า ดูสิว่า 50 ครั้งจะมีโอกาสออกหรือเปล่า มาประเดิมเลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ Beast Mask นะคะ หรือว่าเป็นอิโนสุเกะ สุ่มอีก ทีละเรื่อยๆ โอ้โห โคคูร่างนี้ เกลือแน่นอนเลย อันนี้นะคะ ได้มาเป็นซาสึเกะนะคะ common อ่ะ ประเดิมมา อีก 5 รอบนะ ไปฮะ รินนะคะ โทซากะริน นี่ไง เรียบร้อย ได้มาเป็น Black Lake นะคะซันจิ ไปฮะ สุ่มอีก ยังไงสิทุกคน จะเกลือหรือไม่ โอกาสออก LR ค่อนข้างยากนะคะสุ่มแบบนี้ ซึ่งเราเนี่ยได้มาเป็นตัวละครตัวนี้นั่นเองค่ะ Last Master นั่นเองค่ะ เรามีแล้วด้วยเช่นกันเนาะ สุ่มอีกฮะ ขอร้องเถอะนะออกมาเถอะยังไม่ออกนะ อันนี้เกลือนะคะ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ซากุระ สุ่มอีกได้2ครั้ง เอ้ย คราวนี้อิจิโกะมีเอฟเฟกต์ แต่น่าจะเกลือนะอันนี้ ตัวอะไรเอ่ย super rare นะคะ มาแล้วก็สุ่มรอบสุดท้าย อันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่ายังไงก็ไม่น่าได้แล้วแหละ มาสุ่มรอบสุดท้ายฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแจกโค้ดให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะ ซึ่งตัวสุดท้ายได้มาเป็นอูซบนะคะ เรียบร้อยประมาณนี้ในการสุ่ม ก็คือจะพามาดูอัปเดตแล้วก็สุ่มให้ดูคร่าวๆนะคะว่ามันมีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ แล้วมาประเดิมโค้ดแรกเลยนะคะนั่นก็คือโค้ดที่มีชื่อว่า get ready to update 4 นะคะ ใส่ตามนี้ไปเนาะ โค้ดนี้เนี่ย get ready to update 4 เนี่ยจะได้มาเป็นตัวจำนวน 50,000 โกนะคะ แล้วก็ 2K puzzle หรือว่า 2 จิ๊กซอว์นะคะ 2,000 จิ๊กซอว์ก็คือให้มาเยอะมากๆเลยนะโค้ดนี้ โค้ดที่2นะคะมีอยู่ 3 โค้ดนะ โค้ดที่2เนี่ยจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า delay update นั่นเอง ใส่ตามนี้ไปนะคะ ก็จะได้มาอีก 50,000 โกพร้อมกับ 1,000 จิ๊กซอว์นะคะ ก็รวมเป็น 3,000 แล้ว แล้วก็ต่อไปคือโค้ดที่มีชื่อว่า AWTD อ่ะ TD Anime World Tower Defense Revive นะคะ ใส่ตามนี้ไปอีก R I V I V E อ่ะใส่ตามนี้ไปนะคะ A W T D R I V I V E นะคะโค้ดนี้ได้มาอีกประมาณ 2,500 puzzle คือให้มาก็รวมๆประมาณ 5,500 จิ๊กซอว์นะคะ คือให้มาแบบว่าเยอะมากๆ ส่วนโค้ดพวกนี้นะก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะคะ ก่อนที่โค้ดเนี่ยจะหมดอายุไปนะคะ รีวิวการสุ่มเอาไว้ประมาณนี้ละกัน ส่วนวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของ เอ้ยลืมบอกไปพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการลงคลิปเกี่ยวกับ map Critical Legends เนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอใช้เวลาตรงนี้นะในการฟาร์มสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้ละกัน ส่วนวันนี้เนี่ยขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม